ทอดดีๆกรอบๆแล้วก็มาตำ ใช้ข้าวคั่วหัวหอม ทอดกรอบๆแล้วก็มาตำ ตำมุนอุ้ยปุ้ย ดูสิ ปรุงรสปรุงชาติ น้ำปลาร้า ทอดกรอบๆแล้วก็มาตำ มันสิเค็ม ผงชูรส อันนี้ก็คุเล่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 
อืม
<laughs> อร่อยมากค่ะ สวัสดีงามๆจ้า บ่ต้องใส่เยอะ
อืม
<laughs> อร่อยมากค่ะ แขวว่ามีก็ต้องตำกินสิตัวเนาะ <laughs> สากสะใจอีหลีพี่น้อง บ่ต้องใส่เยอะ บ่ต้องใส่เยอะ ดูสิ ตำแบบนี้พวงดีได้จ้าพี่น้อง กินได้ทั้งมือ บ่ได้บูดได้เสีย สวัสดีงามๆจ้า ตอนนี้ก็คุเล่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  ตำแบบนี้พวงดีได้จ้าพี่น้องกินได้ทั้งมือ บ่ได้บูดได้เสีย ครับบาดนี้ก็ปรุงรสชาติจ้า บาดนี้ก็ปรุงรสชาติจ้า มันสิเข้ม ผงชูรส อำมุนอุ้ยปุ้ย แขวว่ามีก็ต้องตำกินสิตัวเนาะ สาสะใจอีหลีพี่น้อง น่ากินจังเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับยายบ่ชอบหอมเยอะ <laughs> อร่อยมากค่ะ บ่ต้องใส่เยอะทอดดีๆกรอบๆซะแล้วก็มาตำ ใช้ข้าวคั่วหัวหอม ตำแจ่วปลาแห้งพี่น้องจ๋า บาดนี้ก็ปรุงรสชาติจ้า ตำแบบนี้พวงดีได้จ้าพี่น้องกินได้ทั้งมือ บ่ได้บูดได้เสีย ครับบาดนี้ก็ปรุงรสชาติจ้า อร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆเลยก็ชิมก่อน ดูสิ เลคุเลคุเลจ้า อืมทำไมมันแซ่บจังทอดดีๆกรอบๆซะแล้วก็มาตำ ใช้ข้าวคั่วหัวหอม บาดนี้ก็ปรุงรสชาติจ้า อันนี้ก็คุเล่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  มานี่ก็ปรุงรสชาติจ้า ตำแบบนี้พวงดีได้จ้าพี่น้องกินได้ทั้งมือ บ่ได้บูดได้เสีย ฮะ ตำมุนอุ้ยปุ้ย สวัสดีงามๆจ้า เลคุเลคุเลจ้า อืมทำไมมันแซ่บจัง ปรุงรสปรุงชาติ น้ำปลาร้า น่ากินจังเลยค่ะ ดูสิ อันนี้ก็คุเล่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  ดูสิ ทอดกรอบๆแล้วก็มาตำ บ่ต้องใส่เยอะมันสิเค็ม ผงชูรส มันสิเค็ม ผงชูรส มานี่ก็ปรุงรสชาติจ้า อร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆเลยก็ชิมก่อนแขวว่ามีก็ต้องตำกินที่ตัวเนาะ สาสะใจอีหลีพี่น้อง คุเลคุเล ทอดกรอบๆแล้วก็มาตำ เลคุเลคุเลจ้า อืมทำไมมันแซ่บจัง
อืม
อร่อยมากค่ะ คุเลคุเล อร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆเลยก็ชิมก่อน ดูสิ อันนี้ก็คุเล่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  ทอดดีๆกรอบๆใช้แล้วก็มาตำ ใช้ข้าวคั่วหัวหอม แต่ว่าสำหรับยายบ่ชอบหอมเยอะ คุเลคุเลจ้า